แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นเหตุการณ์ที่โชว์ปืนค่ะ ซึ่งเป็นปืนที่ไม่ได้ยิงมานานแล้วพลาดท่า ถูกหุ้นส่วนปลูกฟักทองตายคาสวนค่ะ โดยได้ลงทุนร่วมกันปลูกฟักทองขาย ดีใจมีคนมาใช้ชีวิตใหม่โดยการปลูกฟักทอง เอาน้ำเข้าสวน ก็มานั่งคุยกันค่ะ แล้วเอาปืนที่มีมานานมาลองยิงค่ะ หลังจากที่เก็บไว้นานไม่ได้ใช้ หมดแม็กแปดนัดคิดว่าหมดแล้วที่ไหนได้ ลูกสุดท้ายลั่นเข้ากลางอกเพื่อนตายคาสวนค่ะโดยเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจโทสงกรานต์ใจมาก รองผู้กำกับสอบสวน สภ.สูงเม่น จังหวัดแพร่ รับแจ้งจากร้อยตำรวจตรีเหมรัตน์ คำหม่อมวรัตน์ ตำรวจสายตรวจตำบลเวียงทอง ว่ามีคนถูกอาวุธปืนยิงตายที่ทุ่งนาหมู่ที่ แปด บ้านผาสุก ตำบลเวียงทอง อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นเขตติดต่ออำเภอเมืองแพร่ ขอให้ไปตรวจสอบด้วยค่ะหลังรับแจ้งจึงประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลสูงเม่น ชุดสืบสวนสภ.สูงเม่น ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดแพร่ ร่วมกับหน่วยกู้ภัยสูงเม่น กู้ชีพกู้ภัยอบต.เวียงทอง ออกตรวจสอบเหตุตามรับแจ้ง โดยที่เกิดเหตุเป็นกลางทุ่งนาทุ่งเก๊าแกเป็นพื้นที่สำหรับปลูกฟักทองจำนวน หก ไร่ ตรวจสอบบริเวณข้างคันนาพบร่างนายอินสองมโนเกียง อายุ ห้าสิบเก้า ปี อยู่บ้านบ่อแก้ว ตำบลไทรย้อย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ นอนเสียชีวิต สภาพสวมกางเกงยีนสีขาว เสื้อสีเทา มีเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินสวมทับ มีบาดแผลถูกยิงที่บริเวณหน้าอก นอนเสียชีวิตคาที่ ใกล้ร่างผู้ตายพบปลอกกระสุนจุดสามแปดซุปเปอร์จำนวน เก้า ปลอกตกอยู่ข้างคันนาและใกล้ร่างผู้ตายค่ะ นอกจากนั้นยังพบนายสักกรินตักเตือนอายุ หกสิบสี่ ปี ที่อยู่ใกล้ร่างผู้เสียชีวิต ยอมรับว่าทำปืนลั่นใส่ผู้ตาย พร้อมเล่าว่าตนเองร่วมกันปลูกฟักทองกับผู้ตายจำนวน หก ไร่ วันนี้ปลูกเสร็จแล้วเตรียมสูบน้ำใส่ ระหว่างนั้นได้ดื่มสังสรรค์และตนเองก็มีปืนที่ซื้อมาตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่หนึ่งกระบอก จึงเอาออกมาลองยิงค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยยิง จึงเอามาลองยิงจนหมดแม็กแปดนัด แต่ระหว่างนั้นคิดว่าลูกปืนหมดแล้ว จึงยิงออกไปอีกหนึ่งนัด แต่ไม่คิดว่าลูกปืนจะมีค้างลำกล้องอีกหนึ่งนัด จึงโดนนายอินสองจนหงายหลัง ตนเองตกใจมาก หลังจากนั้นจึงวิ่งไปบอกเพื่อนๆที่รออยู่ห้างนาใกล้ๆกันว่าทำปืนลั่นใส่นายสองตายแล้ว ตนเองเสียใจมากค่ะ เพราะเป็นคนรักกัน ทำงานร่วมกัน หลังจากนี้จะไม่จับปืนอีกตลอดชีวิตขอสัญญาค่ะ ส่วนทางด้านนายสุพล พินิจมโนธรรม อายุ ห้าสิบแปด ปี ชาวบ้านสุพรรณที่เป็นเพื่อนผู้ตาย และนายสักกรินซึ่งเป็นคนยิงให้การว่า คนตายเป็นคนชอบทำการเกษตร ล่าสุดได้กำไรจากการปลูกฟักทอง ได้รู้จักกับครอบครัวนายสักกริน แล้วชวนกันลงทุนปลูกฟักทอง โดยให้นายสักกรินเป็นคนช่วยไถดินและปลูก กำไรจะแบ่งกัน จึงช่วยกันทำมาตลอด ไม่มีปัญหาอะไร วันนี้คนตายโทรมาบอกให้ไปดื่มกินด้วยกัน หลังจากปลูกฟักทองเสร็จหกไร่ ตนเองก็มาค่ะ แต่พอสักพักนายสักกรินมาบอกว่าทำปืนลั่นใส่นายสองตายแล้ว เมื่อมาดูก็พบว่าตายจริง จึงแจ้งตำรวจค่ะจากนั้นพนักงานสอบสวนจึงนำตัวนายสักกรินพร้อมของกลางปืนพร้อมปลอกกระสุนเก้านัดไปสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
นะ
บ่เคยจับปืนนะ
คนที่ตายอายุห้าสิบเก้าปี
ครับ
อืม
ปลายครับ
ปืนปี
ฮักกันอยู่เนาะ
ห้าสิบเก้าปีปลายก็
ซื้อปีสี่หกนะสาวปีโหแล้วบ่
ตีว่า
บ่เคยจับนะ
ห้าสิบเก้าปีอยู่นะ
เป็นบล็อกเดียวเฮาเฮาบล็อกเดียวมันก็บ่บ่จะ
บอกเดียวน่ะ
อ๋อ
อืมนี่เขาไม่เรา
ครับอินสอง
บ่ตั้งใจฆ่าไปแล้วไม่คุ้มครองทรัพย์สินของตัวเองล่ะนอนห้างเนี่ยอยู่คนเดียวนะ
ครับ
พ่ออย่าอย่ากินนานๆปี
เสียใจ
อืม
หน้า
เสีย
เสียใจสุดแล้วสองนี่ยอมรับแล้วเว้ยมักเจอปีเดียวมันนะนะคนบอกแก้วนะ
นี่ล่ะ กินผู้สูงอายุนะ
ฮักกันเลย
คนคนบ้านห้อยอ้อเอาเมียบอกแก้วนะ เขาไปแซมแล้วนะ
เป็นแค่เป็นผู้จัดการบริษัทวิตน
อืม อืม
แล้วก็เนี่ยเปิ่น
เขาเป็นแซมแล้ว
ออกมาปุ๊บ
บนหน้าสักหน่อยนู้นอ่ะ
เปิ่นก็ขายที่ขายฐานบอกว่าเป็นพ่อเลี้ยงคนหนึ่งนี่นะ
อืมเขาเรียกว่า
พ่อเลี้ยงคนหนึ่งแล้วก็ออก
ก็มาอยู่ด้วยกันเนาะ
ถ้าปีหน้านี่มันน้ำแก้วนี่ฟันนะเขาเนี่ยลายแม่เงินนะ
มาก็ยังมาเนี่ย เกษตร
พวงขวงนะนั่นนะนี่เป็นเจ้าที่นี่นะ
ขายที่ได้ไปห้อยขี้ล้านก็ออกมาเนี่ยด้วยกันเนี่ยลงทุนด้วยกันเนี่ย
เหมือน นู้นว่าเป็น คนฆ่าคนนะมันนักสักหน่อยละ
บ่
ว่ามูนี่บ่จีมีส่วน
อืม
บ่น่ากึดสักหน่อยเนาะบ่บ่กึดสัก
เกี่ยวข้องเรื่องเงินนะ
มันน่ามันน่าสัก
หน่อยมันก็
ว่า
หน่อยละ
ฮักกันเปิ้นจะมาลงทุนกินด้วย
กินเหล้า
พอหัว
เออเนี่ยด้วยกัน
ด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวไปเตะก้นน่ะพอหน้ามันให้ในคุยเดี๋ยวก็ว่าให้นี่คุยก็ให้ตัดตอนไปนะ
พอ ครับ แล้วเราพอ
นี่พี่
คนนี้คนเมืองรองว่าเราเปิ้นเอาเมียบอกแก้ว
กับนี่พี่เคียงนะบ่นั่งว่า เดี๋ยวใจใช้นะนะนั่นน่ะยังละนั่นน่ะ
พอเห็นเห็นเขาโดนโดนโดนปืนปุ๊บความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงบ้าง
โดนฝืนแล้ววูบผมนี่ ไอ้อย่างใจเนี่ยเลือดออกโอ้ย ผมนี่โค้งห้างกะลูกหลานคน อืม
แกตกใจมากแกวิ่งเข้าไปหาหมู่ผม
อืม ตายแล้วกือจิเมื่อกี้กือปะดู
แก
อ๋อ
ยังไงอะ
ว่าโอ้ตาผิดพลาดตาผิดพลาด
เขาก็เสียใจเหมือนกันครับ
เสียใจกะ
แกว่านี่แกอุ้นคำเดียวว่าตาผิดพลาดแกว่าเองนะ
กอดหอมแกแก ยอมรับกะมันจะตั้งใจฆ่าเนาะ
ใจมันไม่ได้ตั้งใจฆ่า
กินกันอยู่ไอ้ก็คืออยู่ด้วยกัน
กินกันอยู่จ้ะเออ
กินกันอยู่ตั้งแต่เนี่ยนี่เนาะปกติถ้าเป็นคนอื่นมันต้องสองวันนี่เปิ้นเนี่ย
เนี่ยเร่งเวลา
เฮงฮื้อ เฮงฮื้อแล้วภายในวันเดียว
อื
เฮงฮื้อแล้วปุ๊บก็
ถ้าปีหน้าพักสองน้ำแก้วสองไฟนี่ฟันนะ
ม
โลสาวบาทน้ำแก้วเลย
คำนวณเรียบร้อยว่ากำไรประมาณแสนปลายเพราะว่า
วันหน้ามาฆ่ากันนู้นอ่ะ
ครับ
ผมนี่บอกจับปืนละ ยังเลยนี่จะตายสามวันละ
ลาบแล้วมันก็ครับ
อืม
ก็มันก็คงลามนะทานเนาะ
ลาบแค่ลาบเลยปืนนี่บ่ใจ
บ่ได้อะบ่ได้
คือบ่ได้ความเป็นบ่ได้เป็นความตั้งใจ
อ่ะ
อืม
สักหน่อย
บ่ใจเขาบ่ได้เข้าข้างตาเขาว่า
อืม
ครับครับ
อืม
ตาก็คงลามเพราะ
ครับ
นัดอยู่ข้างลำเพิงนะ
คนแต่ตายมันเป็นเปลี่ยนซี่ผมเนี่ย
ครับ
นั่งกู้กันนะสอง
กินเหล้ากู้กันนั่นล่ะเปลี่ยนซี่กันนะ
ปืนปีห้าเปียไปยิงนั่งอยู่กัน สองเด็กคนละพอน้ำให้นี่คุยมาคุยนะ ยังยังปืนเนาะปืนไปยิงปีห้าแปดนะลูกอีด้านด้านนะ ข้างลำเพิงกับลูกก็ ว่า
มันเป็นปืนแมกกาซีนหรือเป็นปืนลูก
ปืนแม็กอะ
แม่กะซินแม่กะ
แมกกาซีนครับ
จำแปดซุปเปอร์ปืนเก้าหมอกะ
ซิน
สามแปดซุปเปอร์
อืมเก้าหมอ
อ๋อกมม
อืมเจ็ดสามถึงหกนะเบียนปืนนี่จำได้อะ
อ๋อครับเขา
ซื้อปืนปืนมาปีสี่หกหกหกก็สาวปีนะ
อืมก็คือ
อืมสาวปีนะสูงนี่
แล้วก็จะได้ถือใครใครเอามาร้องวันนี้เดียว <laughs> ก็งงเหมือนกัน
มอใส่ถุงบากไป
อ่า
คิดว่าอย่างยิงปืนลูกไม่ใช่ด้านนะตอนนั้นอืม
อ๋อกว่า พ่อเขาซื้อมาเป็นหลายปีเนาะ
อืม มันนั่งนี่กู้กันเนี่ย
ครับ
สองดู ยังยิงปืนเนาะ
มันนั่งด้วยกัน
ครับ
นี่มัน
ที่ตายก็ตายที่ว่า
อืม
ยิงด้วยกันน่ะ
คือนั่งกู้กันเลยนะนั่ง
อืม
กู้กันเลยอ่ะ
อ้วนอยู่นะ
นั่งกู้กันเนี่ย กับนี่แงะกันข้างลำเพิงอ่ะแต๊บแต๊บไปไปอย่างข้างลำลูกอ่ะ
ตึ้งเลย
เออเขาบอกเก่งใจปืนบนล่างปืนนี่เหมือนบอกเก่งนะเออลูกข้างเพิงนี่ยอมรับ
ครับครับครับ
น่ะฮกเอาปืนไปให้ผมอ่ะ
อ่ะ อืม
ผมก็บ่ฮู้เสียผมก็บ่ได้ล้าง
อืม
อืมอืม
มือฮะผมกำปืนไว้ใต้รถ
อืม อืม
แต่ผมก็ไปบอกให้อะผู้กอง นิดนะ
ครับ
กองนิดผมมีความผิดแล้วผมไปค้นกำปืนผู้กองนิดว่าที่เป็นหยังว่า
อืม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  อืมอืมอืม
คนคนนี่เปิ้นบ่หนี
เออละสาบานอย่าบ่จับปืนเลยนี่ไปเนี่ยเอาละถ้า
ครับ ครับ
เปิ้นบ่ได้หนีนะ
ยืนยันเนาะสาบานเนาะ
อืมสาบานบ่จับเลย
เปิ้นบ่ได้หนี
รับเลยเนาะ
รับแค่รับละปืนแม่ข้างข้างปืนอะไรนะ ยอมรับยิงขึ้นมันกะ
มันมันจะได้ ครับ
ถ้ายิงเข้าป่าแดงนี่ทุกอย่างลูกปืนลูกกว่าลูกโดนคนตาย
ครับ
แต่ว่ายิงปืนเข้ามันกะเข้าดอยพุ่นนะ
อ๋อเขาเขาเขายิงไปดอยไปตั้งดอยนะ
ยิงเออยิงเข้าพุ่น
ครับ ยิงไปกี่นัดตาตอนนั้น
ผมแม่แม่แม่ยิงแม่ข้างลำเพิงอ่ะมันนะ
ยิงยิงไปกี่นัดตอนนั้นที่เขาจำได้
สามแปดซุปเปอร์มันมีกระสุนลูกก็จะก็แปดลูก มันไม่ใช่ข้างลำเพิงหมูหัวหมูเลี้ยงนะ
แปดลูกก็แสดงว่ายิงไปเจ็ดลูก
อืม
อืม
เหลือลูกอยู่ลูกสุดท้าย
เออ นั่นนะ
อ๋อ
เราก็บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าเหลือ
แล้ว แล้วกะ
ข้างลำเพิงกะเขาบอกหูเลี้ยงเงี้ยกับ
เหลือ บ่ฮู้ว่าเหลือ
พอ
เดียวแป๊บหัวใจอ่ะไปถูกกู้กันเนี่ย เออ
พอเขายิงเสร็จปุ๊บ
ตอนนี้บ่จับสามานบ่จับปืนทักอย่างเนี่ย
บอกว่าเขาเขายิงเสร็จแล้วปุ๊บก็คือนึกว่าหมดนึกว่าหมด
เออ นึกว่าหมดอ่ะมันข้างลำเพิงเนี่ย
แล้วก็กลับมาลองยิงผมกำหนึ่ง
นี่แป๊บเพ่กับกู้กันเนี่ย
บ่ได้
ต้ม
โอ้
บ่ได้กำ
โห
มันลั่นไปแล้ว
กูมันไม่เงา
อ๋อ
มันลั่นไปก่อนที่ไว้ว่ากำนะน้อง
โอ้ยมันน่าข้างมันตายละ
อ๋อ
อืม
ยิงแล้วปุ๊บก็คือกลับมาก็คือมาลั่นใส่เลย
ลั่นไปเลยไงบ่ได้บ่ได้กำไงบ่ได้กำมาร้องอย่างสักอย่างไงมันลั่นไปอยู่ก่อนไง
เออ ยิงละหมดแล้วก็มันข้างลำเพิงลูกอ่ะ เนี่ยเจ๊ มันน่ามันข้างมันตายนี่นะมันอยู่ตรงคนเดียวกันเลย
นั่นแหละ เฮ้ย ลั่นจะได้นะ ตาคิดว่ามันหมดแม็กแกไว้อะแล้วหาสู้อย่างมันมันเหลีย เหลียหำลูกเปิ้นว่าเอ๊ะ ตา ตาแววก็บ่เคยเล่นปืนนะ เอาไปกำไอ้ครับผู้กองนี่เก็บไว้หมดอ่ะแล้วมันสไลด์ไล่ลูกแล้วนะ
หนึ่งว่า หนึ่งที่ที่หลังรักเลยก็
ครับออกเรียบร้อยหมดครับ
เออแม่ละ เก็บไป
เรียบร้อยหมดแล้วครับ
เก็บไปเดี๋ยวแกนะเก็บจริง
บ่ใช่เพราะ เปิ้นเอาปืนไปให้ผมเหรอแล้วผมบ่เคย บ่หัว
แปดเขาว่าแม็กนี่ใส่เป็น
ตะกี้น้ำพันอะไรเจ็ดเจ็ดหรือแปด
แม็ก
ตัวแม็กมัน
เจ็ด
เปิ้นครบวงจรหมดนะรถทุกอย่างเปิ้นมีที่เปิ้นหมดนะ
เปิ้นกันหมด
คนที่ตายเป็นเปลี่ยนซี่
นี่รถไถกูตาก็มีนะเปิ้นกันนะ
ครับ
ยิงไปกินนะ ยิงยิงเล่นนี่เจ็ดกันจ้ะ
เออครับว่าสองนั่งคู่กันนะเดี๋ยวปืนปีห้าแปดไปยิงกับใจลูกได้มั้ยยิงออกอ่ะ
ยิงเล่นนี่เจ็ด
เออ
ตาจุดเจ็ดนัดกันแล้ว
เออมันมันแปดนัด
มันขัด
หมอสามแปดเปิด
จะเป็นอย่างถ้าถ้าตาบ่จะได้หนี
ครับ แล้วปอขึ้นเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวพี่โป้ย
หาผ้าทางไปห้องมาดูเอามา
เออ
นี่ดู
โอ้ยไปโจมไปเหยียบกันนะ
นี่ละนี่ละ
ไปก่อน
ครบไหมพี่
นี่อ่ะ
ปอกระสุน
นี่นะสุดท้ายผมบอกก็กลุ่ม
จังหวะเหยียบพอดีเนี่ย
ครับเหมือนจะได้เหมือนยิงรัวขึ้นต้ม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 หัน
ฝ่าล่ะ
เดี๋ยวนะสุดท้ายนี่ นะสุดท้ายนี่มันข้าง
ข้างลำเพิงเนี่ยไปหน่อย
เนี่ย
ห่างจาก
มันจะหลงเหมือนกันนะไม่
มันรอยเหยียบลงพื้นดินอ่ะดูนะ เออเขาละ ร้องวัดหวาดเสร็จเลยบน ป่าน้องมาน้ำโก้งมันเนี่ย มันมีสิ่งคือไฟฟ้า ตัวไฟฟ้ามีสองตีเนี่ย
ว่าเดี๋ยวดูด้วยแต่มันอาจจะนี่
อ๋อนั่นแหละครับ
ใช่
มันหลักเนี่ย
เออ
โอ้นิดเดียวอ่ะ
เพราะมันเข้ามาเกือบโลกว่า
เจ็ดหนึ่งนี่คณะอยู่พี่เดี๋ยวคณะอยู่ตรงพุ่น เอออยู่นี่
ยิงขึ้นฟ้า
อยู่กลางระหว่างนี้กับนี่ มา
เป็นกระสุน
เข้าตรงไหนนี่อ่ะ เข้าด้านขวาก็มันซื้อมาออกจากขวาอยู่
เออนี่หันทีนะต้อมลบไปก่อน ต้อมติดขาติดขา เก่งต้อม
ดูดูได้กี่นัด
เดี๋ยวรอรอเดี๋ยวกับคนกำลังอันนี้อยู่ที่เก็บไปในรถก็เลยไปตัวแล้วติดใต้รถมันเรียบร้อยแล้ว
เก็บไว้ในรถตัวเลยเหรอ
เพื่อนเดี๋ยวละ นั่นเขาก็เลยโทรแจ้งหาหมอ แจ้งหนึ่งหกหกเก้า
เขาเลยบอกกล้าเข้ามา
กันคนที่ตายนะ เปิ้นเคยย่ามาเยอะ เขาห้องอะ
มีออเดอร์ตลอด
ออเดอร์มาเก็บอยู่สวนหมดเลยครับ
ด้วยด้วยตีคือคนบ้านเขายังมาพูดอย่างไรนะ
บ่ฮู้
อ่าแต่แต่แกฮู้
เปิ้นฮู้ แล้วเปิ้นย่ามาตลอด
กี่ปีแล้ว
ฮะ
แกย่ามาหลายปีละจนจนกระทั่งมามามา
ประมาณสามปี
เออ
ประมาณสามปี
มาจน
ปีนี่เปิ้นได้บ่ต่ำกว่าสองแสน กำไรนะ
เป็นเรื่องที่เขาหมูเลยเนาะ
บ้านเขานี่หมูหัวบ้านเขาหมูหัวที่มีดังหรือเขายังอ่ะ
คือถึงขนาดกินเหล้าเฮกันแล้วนะอ๋อ
ก็อู้กันม่วนแล้วครับปีหน้าจะลงทุนเนี่ยด้านด้านด้านนี้เพิ่นจะเอาแหมเป็นร้อยไร่พุ่นนะด้านนอกเนี่ย
อย่า คือวางแผนไว้ถ้า ปีนี้เซ็ตปีหน้าเขาจะจะเจ้าหอมร้อยไร่เลยเจ้าหอมร้อยไร่
บ่บ่ต้องเจ้าพ่อเจ้าของนาเขาพ่อของหย่าพ่อ
เขาเนี่ยในฤดูตีบ่ใจหน้าน้ำมันเหรอ
ใจ
อ๋อ
ใช่ครับ
เขาเนี่ยน้าแล้วเขาห้าง แต่เขาเขาขอมาเจ้าทำ
ครับแต่
ทำแก้ว
แต่ถ้าสองมีน้ำใจสองคนตายเนี่ย มันจะให้เจ้านานี่น้อย
ยิงขึ้นฟ้าหมดสิกะ
ยิงเขามึงตาหมดอ่ะ
อ๋อยิงขึ้นฟ้าไปทาง
เลี้ยงลูกเดียวนั่งคู่กันนะแต๊บบ่ใจอะแต๊บ ข้าวน้ำเพิงกันเลยข้าวแต๊บดอกเบี้ยดีกะ
อ๋อยิง
ตายเลย
ยิงขึ้นฟ้าไปทางเวียงตาไปทางทิศตะวันตกพุ่นอ่ะ
ข้าวยิงก็เขาเป็นตา นะอันนี้ใจฝืนนะ
อืม
ยิงเขาไปมันน่ะจักมันแต่ตายหมดนะดูตะกัวเนี่ย
อ๋อยิงขึ้นฟ้าไปละ
มาตายใกล้ๆคนที่เขายอมรับเลย
มันไปข้างรังเพลิงเขา
ข้างเพิงนัดเดียวหมดเลย
ได้เป็น บ่ได้เป็นอลิอย่างกันฮักกันที่สุด
บ่มีอย่างสักอย่างเลยอยากให้แต่งพิษอย่างบ่เคยมีเลย
กอดคอกันว่าฮักกันที่สุดฮักกันที่สุด
ป้ากับปีแรกอะ หมอหน้าเป็นคนฆ่าคน ขอเว้นขอจากศาลโรงพยาบาลน่ะทุกวันอยู่โรงพยาบาลนี่ปีไป หกสี่หกห้าก็หู้แล้วไม่ตายก็หู้แล้วผมไม่เจ้าโรงพยาบาลน่ะทุกวันเนี่ย ลูกสาวเข้าประกันกันห้าหม้อแล้วอีกก็เอาเข้าแพร่ลำเลยว่าต้องเข้าร้อนแปรนะบอกแล้วกูขอเว้นขอจากโรงพยาบาลบอกเลย
เคยเปิ้นเป็น
ที่นี่ก็หมอน่าเจียนะ
กำลังจะมีอนาคตร่วมกันเนาะ
ก็ว่าเปิ้นเป็นเทวดามาโปรดอีแม่แล้วอีแม่แม่ก็ดีใจว่าจะเจ้ากาเปิ้นนะ
ดีใจนี่ผมใจทุกวันนะ โอ้ลูกเต้าผมหมดทำงานหมดนะ ลูกตรงสบายใจนะ
นี่อย่างมาดีมาใจเป็นเทวดามาโปรดน้อง
มันเป็นฆาตกรคน
ไอ้สองนี่สุดยอด
ตกการตก
ไอ้สองนี่เป็นคนติดคนติดตายนะ เป็นคนเมืองรองเราเอาเมียบอกแก้ว บอกแก้วเขาได้สัตว์ป่า เนี่ยก็รถของตาหอมเนี่ยตีแวบๆเนี่ย เนี่ยของตาหอมหมดละเนี่ย กระตาหอมเปิดกับว่าจีว่าคนธรรมดาไงเปิดก็มีครบทุกสิ่งทุกอย่างหมดไง มันเหมือนมันมันเป็นเขาห้องอุบัติเหตุไง
เป็นอายุแต่เงินเรื่องนครนะ
หนุ่มไป
ศูนย์เจ็ดนะ
ไป
พศศูนย์เกิดพศศูนย์เจ็ด
อ๋อศูนย์
เปิ้นดูอีแม่เนี่ยว่าถ้าการตุกเนี่ยเดี๋ยวให้มาลงทุน
ลงกำลังลงช่วยช่วยลงทุน
ช่วยกันนึกบ่ฝันว่าจะมาเป็นเจ้อีเนี่ยพ่อแก บอกแกแล้วว่าอย่าไปพกปืนพกหา
ของเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อีแม่ก็นอนรับอยู่เคิมเนี่ยแกก็วิ่งเข้าไปว่ะ
ลงทุนเนาะมาพอห้างพอดู
ลงทุนนี่เข้าแกแกเนี่ยเข้านี่แกสบายที่สุดแต่บ่มี
เดี๋ยวไปพุดพุดมันกี่หนีมันเห็นแล้ว
น้ำก็เปิดนั่นหรอก
เดี๋ยวไปกินโรงพัก
เออโรงพักไป
นั่งนั่งนั่งมาได้ใคร
มากับสองศูนย์อ่ะ
แต่ขับได้เหรอขับได้เหรอ พี่ขับได้เหรอขับคนเดียวได้เหรอ
อืม
แต่จริงๆมันอยู่ในหลังรถ
อืมอืมเข้าใจกะหูกะ
อันนี้รถไถ อะไรอย่างนะ
ปืนแมกกาซีน
ได้รายงานไหม
ครับเอาพี่เอาเอาถุงเอาเอาอันนี้นะตองตองตอง เอาใส่ถุงมือครับ
เอาวางหลังเบาะ
อ่าครับ
เอาใส่ถุงได้อยู่
ตองไปหั่นอยู่ปากกระบอกปืนเหรอ
เด็กละทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูเป็นขี้เปอะขี้ดินอยู่ข้างในหูนี่ สามแปดซูเปอร์กะ
แต่แปดซุปเปอร์รุ่นนี้แม่คาบสอนเนี่ย
สามแปดซูเปอร์มาครับสอนเนาะ
เมกบ่ได้ออกเนาะ
เออเกี่ยวออกแล้วโทษ
แล้วนี่มันคานกอยู่ก่อนนกขึ้นอยู่ไหนนี่
ก็ทุกแล้ว
คนเห็นจะนี่ก็
โอเคพี่ใส่ถุงนะครับ
มีเซฟของมัน
ปีปีวางวางกำวางวางกำเดียวเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเฮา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 
แม็กเดียวเนาะ
เอายัง
เก้านัดเลย
สามแปดซุปเปอร์เนี่ย
สองสี่หกแปดเก้าเก้าแปด
ไปยิงสักเขานัด
มันทะลุแล้ว